สวัสดีชาว Socialcam ตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้วค่ะ กำลังจะไปอีกวันหนึ่งแล้วก็แวะอีกวันหนึ่งก็กลับแล้ว โอเคดู มากับพ่อครับ
ที่แห่งนั้น
มากับพ่อในพ่อกับแม่พ่อกับแม่ยกหลัง
คน นับ ร้อยพัน
แล้วก็พี่ชาย
แต่ฉันช่างแสนเดียวดาย ตกอยู่ในความทุกข์ทน
มาสี่คนครอบครัว นะคะ
แค่เพียงลำพัง ในหลุมของความโชคร้าย
ดู ผิวพ่อไหม ว่าแบบ
มีแต่ความว่างเปล่า
พ่อไม่ได้ขาวนะขาวสุดในรถแล้วค่ะ
เหน็บหนาวใน
ขาวสุดในรถละดูแม่
หัวใจ
เออขาวสุดละดูพี่นะ
ฉุดฉันขึ้นไปสักทีให้พ้นความทรมานปลุกฉัน
อันนี้พี่ชายนะคะ ไม่ใช่จูน
ฝันที่มันมืดมนอยากขอแค่คนเข้าใจ
<laughs> บิ๊กมึงไหวปะ
มีไหมละใครสักคน ก้มลงจากเบื้องบนฉุดชีวิต
ดูฟังเพลง
ฉันขึ้นไป
สงสารพ่อกับแม่มากข้างหลัง ดูเพลงกับพ่อกับแม่ โอเคขับรถก่อนแล้วกันเนาะบ๊ายบาย